มาดูเรื่องของความรักนะความรักคนโสดเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคนโสดในเดือนมิถุนายนนะครับพลังงาน ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของความกลัวความกังวลนะมันมีความกังวลกระวายใจเข้ามาในช่วงเดือนนี้เหมือนกันนะคือมันเป็นในเรื่องของความรักที่มันมาไปไปมันรู้สึกระหองระแหงในจิตใจแต่ก็แอบมีความคาดหวังอยากจะให้ความรักดีขึ้นคือไพ่คือพลังงานในเรื่องครั้งความรักเก่าทั้งความรักที่มันไม่ชัดเจนความรักที่มันมีมามากหน้าหลายทางแต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบเอ๊ะจะเอายังไงดีนะกับความรักกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันรู้สึกมีแต่ความกังวลกระวายใจจะคิดทำสิ่งนู้นจะคิดทำสิ่งนี้คนนี้จะจริงจังกับเราไหมนะคนนี้จะโอเคกับเราหรือเปล่านะมันมีแต่ความแบบวิตกกังวลในเรื่องของความรักถึงแม้ว่าพลังงานความรักมันจะมีโอกาสเข้ามาเพราะว่าในตำแหน่งของปุตตะตำแหน่งของรักครั้งใหม่เนี่ยมันมีโอกาสไพ่ขึ้นเป็น6ไม้นะเป็นชนะเห็นไหมคือเป็นพลังงานความรักมีเข้ามาแล้วก็ตัวคุณนะจริงๆถ้าไม่พูดถึงเรื่องอื่นๆเนี่ยคุณก็พร้อมนะที่จะเริ่มต้นใครสักคนแต่มันเหมือนคนที่เข้ามามันเหมือนแบบมันดีบ้างไม่ดีบ้างจนทำให้คุณรู้สึกสับสนแล้วก็กังวลรวมด้วยหากใครในอดีตเจอเรื่องรักแย่ๆรักแบบไม่สบายใจมาเนี่ยมันยิ่งตัดสินใจได้ยากเหมือนกันเพราะว่ามันเกิดความกลัวนั่นเองนะครับมาดูซิว่าเราในเดือนนี้นะครับจะมีคนเข้ามาไหมนะจะมีคนดีๆเข้ามาไหมดีกว่านะดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น1ดาบนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพักผ่อนหย่อนใจนะครับมีไม่ใช่ไม่มีนะจริงๆอยู่ใกล้ตัวคุณด้วยซ้ำไปนะครับในเรื่องของความรักที่เข้ามานะครับ บางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของใจที่คุณเองต้องฟันฝ่าออกไปให้ได้นะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้การปรับ การทำความเข้าใจนะในเรื่องของความรักหากใจพร้อมลุยเต็มที่เลยไปขึ้น1ดาบเนี่ยพร้อมลุยนะพร้อมฝ่าฟันทุกอย่างอยู่แล้วนะครับนั้นความรักมีโอกาสที่จะสมหวังจะได้ตามปรารถนาแต่ก็ ต้องจัดการจิตใจตัวคุณให้ไม่คิดมากจนเกินไปที่สุดนะครับ มาดูในเรื่องของวิธีการสร้างพลังงานนะครับความรักคนโสดวิธีการสร้างพลังงานความรักให้เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น ฤาษีนะครับพลังงานของความ จิตใจที่ดีความมีจิตใจที่ดีความมีจิตใจที่ เหมือนกับว่าไม่ว่าจะเจอความรักแบบไหนเนี่ยหรือไม่ว่าจะแย่ไม่ว่าจะดีก็ตามเนี่ยมันไม่มีผลต่อใจคุณ มันมีผลต่อ การกระทำก็พอมีใครก็ตามที่มาไม่ว่าจะหลอกไม่ว่าจะเข้าหาในรูปแบบไหนไม่ว่าจะส่งความรักอะไรก็ตามมันต้องจิตใจที่คุณต้องวางเฉยให้เป็นนะบางทีไปคิดเยอะเกินไปกับคนนู้นคนนี้บางครั้งรักที่อยู่ตรงหน้าก็อาจจะดีก็ได้นะ ไม่ต้องปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นนะบางทีปิดกั้นไปใจมันก็ ห่อเหี่ยวนะดูสิแล้วจะทำอย่างไรให้จิตใจตัวคุณไม่ปิดกั้นความรักนะครับ ให้ขึ้นเป็นความหลากหลายเนี่ยคุณต้องน้อมรับยอมรับความหลากหลายว่าคนเราเนี่ยมีหลากหลายความคิดหลากหลายความรู้สึกหลากหลายอารมณ์นะต้องน้อมรับยอมรับความเป็นจริงรวมถึงตัวคุณด้วยนะบางทีบางอย่างมันก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาบางอย่างก็ถึงเวลาของมันก็จะเข้าใจได้นะครับก็อย่าไปยึดติดอย่าไปคิดเยอะจนเกินไปน้อมรับความหลากหลายสองไปขึ้นในเรื่องของการทบทวนนะไปขึ้นเป็นความทรงจำนะครับในเรื่องรักเก่าที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับในเรื่องความรักมันก็จะฟื้นคืนดีขึ้นจากการที่คุณสร้างพลังงานจิตใจให้ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับคนโสดเป็นอย่างไรดูซิ ให้ขึ้นเป็นในเรื่องของการทำบุญเจ้าที่เจ้าทางนะที่บ้านของคุณนี่แหละนะให้ท่านปกปักรักษาให้คุณเกิดความสบายใจนะพลังงานบ้านดีพลังงานบ้านมีความแต่ความร่มเย็นเป็นสุขทำอะไรมันก็สำเร็จในเรื่องความรักก็สำเร็จได้ด้วยนะสองไปขึ้นในเรื่องของการไหว้ศาลหลักเมืองนะเพื่อเสริมพลังงานรักชัยนะให้ใจตัวคุณพบรักที่แท้จริงพบรักที่ดีขึ้นนะให้พระหลักเมืองเนี่ยปกปักรักษาปัดเป่ารักที่ไม่ดีออกไปเจอแต่รักดีๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับมาถามในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะเตือนอะไรกับคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกัลยะนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพุทธนะพระพุทธบ่งบอกในเรื่องของคำพูดนะระวังเรื่องของคำพูดระวังเรื่องของสัจจะ ให้คำพูดให้คำสัจจะอะไรไว้ก็จงทำให้เต็มที่หรือ คุณเคยมีสัจจะต่อสิ่งศักดิ์อะไรไว้ไหมนะหรือขอที่ใดเอาไว้หรือเปล่าในเรื่องของความรักนะครับต้องทำต้องแก้ต้องทำให้ถูกต้องนะไม่งั้นเนี่ยจะมีพลังงานที่มันขัดขวางนะในเรื่องความรักที่ทำให้จะได้ก็ไม่ได้จะเจอแต่คนที่มันวุ่นวายไปหมดนะบางทีมันอาจจะมองไม่เห็นความรักที่มันมีโอกาสจะได้นะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของการรักษาสัจจะรวมไปถึงการระวังเรื่องคำพูดเวลาเจอใครก็ตามอย่าพูดห้วนๆอย่าพูดที่ไม่ต้องสนใจใครเลยคนที่เข้ามาบางทีมันเป็นเรื่องของคำพูดที่ทำให้ความรักมันหายไปเพราะคำพูดเพราะปากคุณต้องระวังเหมือนกันนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของงังนะครับในเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาต่างๆนะหรือในช่วงนี้ในสิ่งต่างๆที่หากคุณมีความต้องการในเรื่องของความรักมันก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีเสียใหม่ไม่ต้องมานั่งคิดเยอะคิดมากหรือบางคนคิดมากจนต้องไปหาที่พึ่งทางใจ <laughs> ที่พึ่งทางใจในส่วนที่ไปอบายมุขไปสิ่งที่ไม่ดีไปสิ่งที่ไม่ทำให้เกิดทำให้คนอื่นมีความทุกข์แบบนี้มันยิ่งทำให้เป็นการบ่อนทำลายเรื่องของความรักให้มัน ไม่มีโอกาสให้มันความรักให้มันหายพ้นหายไปก็ต้องระวังดีเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์นะครับอยากจะเตือนอยากจะบอกอยากจะแนะนำตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วนะครับ พลังงานคนที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นยังมีความวิตกกังวลยังมีความคิดมากอยู่นะมันเป็นความลับบางอย่างที่มันยังรู้สึกแบบมันยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อย เคลียร์ใจนะมันยังมีอะไรที่มันตกตกค้างๆนะมีความลับบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่พูดบอกออกมาทั้งหมดในเรื่องรักเก่ามันยังแบบขมุกขมัวนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปมันยังรู้สึกแบบไม่ชัดเจนสักทีมันอยากจะให้มันชัดเจนไปเลยจะมาจะไปยังไงมันก็รู้สึกสับสนวุ่นวายเหมือนกันนะอ่ะมาดูซิว่าแล้วความรักเก่าจะมีโอกาสกลับมาไหมดูซิ ไอ้ความวุ่นวายตรงนี้ดูซิไพ่ขึ้นเป็น The Tower นะพังทลายนะ Tower เนี่ยความฉับพลันทันทีนะด้วยอารมณ์ด้วยนะอ่ะต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นได้รับข่าวสารนะต้องยอมรับความเป็นจริงเหมือนกันนะไอ้สิ่งที่มันเป็นความวุ่นวายในบางครั้งมันเกิดในความคิดตัวคุณด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็มันเป็นในจุดที่คุณต้องน้อมรับพลังงานเหล่านี้นะแล้วก็มุ่งไปข้างหน้าดีกว่าไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากเพราะพลังงานใจมันเป็นเรื่องของ การที่คุณต้องปรับเปลี่ยนจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นอ่ะมาดูซิว่าแล้วความรักใหม่ล่ะ ไพ่ขึ้นเป็น Judgment นะครับ ไพ่ขึ้นเป็น เรื่องฝังใจนะครับมันยังฝังใจอยู่นะในเรื่องรักเก่านะครับแล้วก็ต้อง คือไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องการยอมรับความจริงนะในเรื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตามจะทุกข์จะสุขอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องยอมรับเป็นจริงแล้วอย่าให้มันเป็นฝังใจนะเพราะมันจะเปิดใจรับรักใครได้ยากเลยถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาก็ตามแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่มันยังไม่ใจคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดมากกว่าเหมือนยังไม่เปิดประตูออกนอกบ้านจะไปเจอใครได้ไงนะนั่นเนี่ยคุณก็ต้องเปิดประตูก่อนนะเปิดประตูหัวใจให้ใครสักคนเข้ามาดีกว่าเพื่อจะให้ใจตัวคุณมีความสุขมากขึ้นนะครับ มาดูวิธีการนะครับที่เสริมในเรื่องของพลังงานความรักนะครับให้ดีขึ้น ทำอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเฮงเทียนะครับในเรื่องของความคิดนะเสริมในเรื่องของใจที่บางครั้งจิตใจมันวุ่นวายมันสับสนมีแต่นู่นนี่นั่นมากมายนะครับมันเป็นในเรื่องการ ปรับใจให้มันมีความ คงที่มากขึ้นมีใจที่ปล่อยวางได้ดีมากขึ้นนะครับความคิดที่วิ่งไปวิ่งมาทุกนู่นทุกนี่ทุกนั่นไปส่องนี่ส่องนู่นส่องนั่นเลยมันทำให้คุณรู้สึกทุกข์อ่ะแล้วจะทำอย่างไรนะให้จิตใจตัวคุณมีความคงที่มากขึ้น ให้ขึ้นเป็นหลงไหลดอกไม้นะลองเปลี่ยนโฟกัสตัวเองบ้างนะลองหาอะไรทำที่คุณชอบนะใครชอบดูหนังดูใครชอบไปไหนไปนะใครชอบดอกไม้ไปหาดอกไม้มาปรับ เปลี่ยนอยู่ในบ้านให้มันมีของสวยๆของงามๆของหอมๆนะเป็นเรื่องการที่ลองหาอะไรทำเพื่อที่จะให้จิตใจมันไม่ไปฟุ้งซ่านคิดมากนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของการกำจัดแมลงนะมันเป็นในเรื่องของการกำจัดความคิดความเครียดต่างๆบางครั้งความคิดขึ้นมานะก็โอเคเปลี่ยนความคิดอื่นไปนะพยายามจะสับเปลี่ยนจิตใจตัวเองบ่อยๆอย่าไปตอกย้ำจิตใจตัวเองบ่อยๆนะมันยิ่งทำให้มัน จิตใจมันก็ตกลงเรื่อยๆนะไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ก็ต้องเข้าใจหัวใจตัวเองด้วยทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับต้องใช้เวลานะให้หัวใจรักษาใจตัวเองด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการใส่บาตรกับพระบทใหม่นะครับการสร้างบุญสร้างกุศลนะในเรื่องของการใส่บาตรก็ดีในเรื่องของการทำบุญก็ดีเนี่ยทุกอย่างมันเป็นในการเสริมพลังงานให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นนะรวมไปถึงการส่งเสริมดวงของตัวคุณในเรื่องความรักเนี่ยให้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญ ที่เป็นแบบวัดห่างไกลสถานที่ห่างไกลหรือว่าเป็นในตามดอยต่างๆเหนือป่าเขาต่างๆเป็นมูลที่ต่างๆหรือไปช่วยเหลือคนยากไร้ต่างๆแดนไกลนะจะทำให้ส่งเสริมให้ความรักไม่ว่าจะพบเจออะไรก็ตามที่ผ่านมานะบุญตรงนี้มันจะหนุนนำให้คุณพบรักดีๆจากคนแดนไกลเข้ามาหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาถามครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะนำทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกัลยะนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นในเรื่องของอินคู่นะครับคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วคลาด ต่อกันหรอกนะ รักถ้าหากคุณเชื่อในรักแท้หากคุณเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะครับเมื่อความรักเกิดขึ้นนะโอเคบางคนก็ต้องมีการแยกทางออกไปเป็นเรื่องธรรมดาหากมันไม่ใช่นะแต่ก็อย่าหมดขวัญและพลังใจไปครูบาอาจารย์บอกว่าคุณจงยึดมั่นนะในสิ่งที่ทำและรักดีๆรักที่ใช่รักที่เหมาะสมกับคุณเนี่ยจะมีเข้ามานะครูบาอาจารย์จะจัดสรรให้กับตัวคุณนะสองไปคือในเรื่องของพระถังซัมจั๋งในเรื่องของการฟันฝ่าในเรื่องของการเข้าใจหัวใจในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นมาเป็นไปนะพระถังซัมจั๋งที่ท่าน มีความมุมานะนะมีการไม่ยอมแพ้มีการตั้งเป้าหมายจะไปชมพูทวีปและเมื่อคุณมีความตั้งเป้าหมายอยากจะมีความรักดีๆสักครั้งหนึ่งนะก็ ทำจิตใจเข้มแข็งนะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของเทพเทวาเนี่ยท่านคอยหนุนนำช่วยเหลือนะและสิ่งที่คุณจะทำได้คือการอดทนอดกลั้นและสู้ต่อไปให้จิตใจดีขึ้นความรักก็จะดีตามด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูความรักสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ ในตำแหน่งของเจ้าชะตานะในเรื่องของความรักเหมือนมันเป็นในเรื่องของการที่มีความเครียดนะมีความเครียดเยอะแต่ว่ามันเป็นการรอคอยเครียดแบบรอคอยเครียดแบบมีความคาดหวังอยากให้มีความรักที่อุดมสมบูรณ์อยากให้มีการเริ่มต้นได้แล้วอยากจะ แบบเข้าเรือนหออยากจะแต่งงานอยากจะมีความชัดเจนอยากจะมีครอบครัวมีลูกมีหลานได้แล้วมันมีความที่ ความคาดหวังกับความรักครั้งนี้เหมือนกันในส่วนคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Magician นะในตำแหน่งของปัตตานีนะในเรื่องความรักเขาเป็นคนที่เหมือนจริงจังกับการใช้ชีวิตจริงจังกับการทำงานไพ่ขึ้นเป็นทั้งราชาถือไม้ทั้งราชินีถือไม้เลยนะค่อนข้างจะหนักหน่วงในเรื่องการหาเงินหาทองการทำงานจึงทำให้เขารู้สึกทำตัวแบบลึกลับทำให้คุณรู้สึกกังวลใจโอเคไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงมีนอกมีในมีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าไพ่ขึ้นไปในเรื่องของความที่มันต้องได้คุยกันมันถึงจะเกิดความชัดเจนนะแล้วคุณก็เป็นในจุดที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะครับมาดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็น5ไม้นะครับ5ไม้คือการสู้รบนะการขัดแย้งนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องความมั่นคงนะครับในเรื่องของความรักมันเป็นจุดที่ไม่อยากให้คุณไปกังวลเยอะอ่ะ คือมันต้องมีการเข้าใจบางทีบางครั้งคุณอาจจะไม่รู้จักเขามากพอด้วยซ้ำไปนะครับไม่มีอะไรสิ่งอย่างที่มันยังขัดแย้งกันอยู่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่เข้าใจกันอยู่ส่วนตัวเขาเองเนี่ยถามว่าเขารู้สึกโอเคไหมไพ่คือว่าเขาก็โอเคนะแต่เป็นจุดที่มันต้องใช้ความเข้าใจและก็ใช้ระยะเวลานะเพื่อที่จะ เข้าใจกันได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์มันดีขึ้นความสัมพันธ์มันมีความสุขมากขึ้นทุกอย่างไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้จะได้เลยมันก็ต้องมีการรอคอยมีการปรับความเข้าใจไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปเร่งรีบเร่งความรักขนาดนั้นนะเพราะมีความลับบางอย่างหรือมีเรื่องบางเรื่องบางอย่างที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของวิธีการเสริมสร้างนะครับพลังงานความรักนะจะทำอย่างไรนะ ไพ่ขึ้นเป็นคว้าใจนะอยากจะคว้าใจ <laughs> อยากจะคว้าใจเขานะมันมีโอกาสก็จะมีโอกาสทำได้นะมันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะต้องสร้างโอกาสซึ่งมันต้องมีการเกิดจากการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมากขึ้นว่าคุณจะคว้าใจเขาเนี่ยมาครองนะดูสิวิธีการจะ คว้าใจนะของคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยมาครองทำอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของมนต์ดำ <laughs> น่ากลัวนะ มัน ไม่ใช่ว่าไปเล่นของใส่เขานะเป็นเรื่องของการที่คุณต้องใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆใส่ใจในการลงลึกลงละเอียดมันต้องมีการโฟกัสให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ไม่ใช่แค่ว่าคุณคิดแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาน่าจะมีความสุขนะแต่เป็นการที่คุณต้องรู้จริงๆว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรไม่ใช่คิดเอาเองไม่ใช่ไป แบบ คุณชอบแบบไหนก็เขาชอบแบบนั้นเหมือนกันแบบเนี้ยไม่ได้นะมันเป็นการที่ต้องทำความรู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของสังสรรค์นะครับบางทีเขาก็อยากได้ความสุขนะบางทีเขาไม่อยากได้ความจริงจังนะเขาอยากจะหาคนที่สบายใจอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากนะมันเป็นการที่มันเหมือนสร้างขวัญและพลังใจซึ่งกันและกันนะครับมันเป็นในจุดที่อยากจะคว้าใจเขาได้ก็ต้องรู้จักเขาให้มากขึ้นจะต้องทำให้เขารู้สึกสบายใจแค่เนี้ยพลังงานนะความรักของคุณก็จะดีขึ้นนะครับมาดูเรื่องการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องการสวดมนต์ก่อนนอนการสวดมนต์ก่อนนอนก็ดีแล้วนะในเรื่องความรักรวมถึงได้บุญด้วยรวมถึงได้สติด้วยนะครับเมื่อคุณได้สติเนี่ยเวลาคุณจะเริ่มต้นทำอะไรให้สำเร็จก็สำเร็จนะเรื่องความรักอยากให้ชัดเจนก็ชัดเจนได้สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการกินมังสวิรัติกินเจนะอันนี้เป็นเรื่องของการที่รักษาสุขภาพด้วยรวมถึงได้บุญด้วยนะครับหรือหากใครเคยที่จะตั้งจิตอยากจะกินเจทุกวันพระหรือจะกินเจ3 วัน 7 วันนี้ก็ทำได้นะบุญกุศลที่จะหนุนนำทำให้ในเรื่องของความรักมันสมหวังสมปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้าง ขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพญายมนะครับพญายมเป็นสัญลักษณ์แห่งความ กฎแห่งกรรมนะแห่งกฎแห่งกรรมแห่งความคิดแห่งการตัดสินใจนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของความสบายใจครูบาอาจารย์จึงมาบอกให้คุณเนี่ยจงมีจิตใจที่เข้มแข็งและตั้งมั่นในคุณงามความดีเมื่อคุณทำสิ่งที่ดีนะรักที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนได้นะแต่ทุกอย่างมันคือความรู้สึกของคนนะไม่มีใครจะไปบังคับให้ใครสุขใครทุกข์ได้นะทุกอย่างมันเป็นในจุดที่มันต้องเกิดจากความเข้าใจสองไปคือในเรื่องของพระพายนะครับในเรื่องของความแปรเปลี่ยนความฉับพลันนะการแปรเปลี่ยนของจิตใจการแปรเปลี่ยนตามกาลเวลาการที่จะต้องสร้างความรู้สึกที่มันดีขึ้นหรือการหาลู่ทางหาช่องทางต่างๆซึ่งพลังงานเหล่านี้ครูบาอาจารย์จะคอยหนุนนำช่วยเหลือนะให้ความรักของคุณเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแต่ก็มาอยู่ที่ว่าตัวคุณก็ต้องมีความใจเย็นด้วยอย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นจนเกินไปมันจะทำให้เรื่องมันเสียพลังงานความรักมันเสียนะต้องระวังให้ดีแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของความรักคนมีคู่กันบ้างนะครับสำหรับคนมีคู่นะไพ่ขึ้นพลังงานของใจที่มันยังรู้สึกกังวลนะมันเหมือนเป็นพลังงานที่รอคอยอ่ะเป็นพลังงานที่อยากจะให้ทุกๆอย่างดีขึ้นเรื่องราวในอดีตมันมีโอกาสเจอหลากหลายอย่างหลายเรื่องที่มา ประเดประดังก็มานะแล้วมันมีเอฟเฟกต์ที่มันมีส่งผลกระทบในปัจจุบันเหมือนกันนะแต่ก็เป็นพลังงานที่มันต่างฝ่ายต่างมันไม่ใช่ว่าไม่รักหรอกนะเป็นในเชิงที่มันใช้ความเข้าใจมากกว่านะเพราะในจุดตำแหน่งของ ปัตตานีนะตำแหน่งคู่ครองของคุณเนี่ยคือเขาก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะเนี่ยพยายามจะปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันแต่ก็มีเรื่องบางเรื่องที่เขาก็ไม่อยากพูดไม่อยากบอกเยอะ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันทำให้มันมีผลต่อหัวใจคุณ ไม่ผลต่อหัวใจเขานะบางอย่างไม่พูดอะไรเลยก็อาจจะดีกว่าในมุมมองของเขานะแต่บางอย่างมันก็รู้สึกแบบเอ้ยทำไมต้องมีความรักให้ซึ่งกันและกันทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้แต่ว่าให้มองถึงจุดว่ามันคือความห่วงใยมันคือความเอาใจใส่นะแต่ก็ให้ผมแนะนำเนี่ยมีอะไรก็พูดกันตรงๆดีสุดนะแล้วก็มีอะไรก็แก้ไขไปร่วมกันเพราะว่าความรักมันคือความเข้าใจเอาใจใส่นะแล้วก็บางอย่างหากมันไม่เข้าใจกันมันจะได้เข้าใจกันมากขึ้นพอมันเข้าใจไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรอ่ะมันพร้อมเดินไปด้วยกันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเดินไปทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยมันจะเป็นความรักได้อย่างไรนะครับ มาดูซิว่าวิธีการเสริมพลังงานความรักนะครับคนมีคู่ทำอย่างไร ให้ขึ้นเป็นฟื้นฟูต้องฟื้นฟูใจแล้วนะในเรื่องของความรักอะไรที่มันเจ็บอะไรที่มันปวดอะไรที่มันไม่สบายใจต้องฟื้นฟูใจให้ดีขึ้นนะครับอ่ะแล้วจะฟื้นฟูอย่างไรนะให้หัวใจมันพองโตมากขึ้นให้หัวใจมันดีขึ้นดูซิทำอย่างไรนะครับ ให้ขึ้นในการพูดคุยชัดเจนนะมีอะไรก็พูดคุยกันตรงๆมีอะไรก็เปิดใจกันเน็ตดีสุดเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆอยากจะฟื้นฟูใจมันเกิดจากการเอาใจใส่ดูแลในเรื่องความรู้สึกเล็กๆน้อยๆการให้ความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันทุกอย่างมันก็เกิดจากการพูดคุยนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของเล่นดนตรีนะครับในเรื่องของการสร้างความสบายใจการไปหาที่รื่นเริง คู่คุณชอบทำอะไรไม่ชอบทำอะไรรู้สึกดีกับสิ่งไหนก็เติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันนี่แหละจะเป็นการฟื้นฟูสิ่งเล็กๆน้อยๆสร้างความเข้าใจสร้างความเหนียวแน่นนะสร้างพลังงานความรักให้ฟื้นคืนและดียิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องอดีตสนใจโฟกัส คนที่อยู่ตรงหน้าของคุณดีกว่านะครับ มาดูเรื่องการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับดูซิว่าทำอย่างไร ให้ขึ้นในเรื่องของการทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านถ้าหากคุณมีบ้านร่วมกันนะอยู่ด้วยกันแล้วนะครับหรือแต่งงานกันแล้วเนี่ยทำความสะอาดหิ้งพระนะเติมน้ำให้เต็มนะปรับพรมสวดมนต์ก่อนนอนสวดมนต์ร่วมกันเสริมพลังงานในบ้านเสริมพลังงานของเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยจะหนุนนำให้บ้านไม่วุ่นวายให้บ้านไม่มีความร้อนนะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคนะคุณสามารถจะไปซื้อยารักษาโรคไปถวายวัดวารามต่างๆหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การแพทย์ก็ได้ด้วยนะหรือบุญเกี่ยวกับการสร้างโรงพยาบาลก็ได้ด้วยเช่นกันเป็นสิ่งที่หนุนนำให้ชีวิตให้พลังงานนะความรักของคุณดีขึ้นนะครับ เรามาถามครูบาอาจารย์กันดีกว่านะครับซึ่งจะครูบาอาจารย์ท่านอยากจะเตือนอะไรคุณนะขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่เศรษฐิกระยะนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับพลังงานพระศิวะบ่งบอกในเรื่องของการขจัดปัดเป่าอุปสรรค ภยันตรายต่างๆครูอาจารย์เตือนแนะนำในเรื่องของการเร่งจัดการนะความรู้สึกเล็กๆน้อยๆก็ดีหรืออะไรก็ตามที่ทำผิดพลาดก็ควรที่จะขออโหสิขอพูดขอคุยขอเคลียร์ให้เรียบร้อยดีสุดนะครับและแนะนำให้คุณไปไหว้พระศิวะนะครับที่ บิ๊กซีราชดำเนินนะให้ทำปกปักรักษาหนุนนำให้รักดียิ่งขึ้นสองไปขึ้นในเรื่องของสัมภเวสีนะเมื่อคุณสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วนะหรือไปทำบุญที่ไหนก็ตามทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ก็ตามเนี่ยให้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะเทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับและให้ชีวิตรักของคุณทั้งคู่เนี่ยดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ